พามาดู tier list ตัวละครที่ควรเปิดกับเกมใหม่ลิขสิทธิ์แท้ Lord of Nazarick สวัสดีครับผม MRSilver ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว จี วี ไอ พี ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาทเท่านั้น แต่ตัว จี วี ไอ พี เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อเอาส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง คอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone Lord of Nazarick เป็นเกมมือถือแนว Tactic RPG ลิขสิทธิ์แท้จาก Overlord โดยเกมนี้ผสมผสานการวางกลยุทธ์การจัดทีม โดยมีตัวละครจากอนิเมะมากมาย ให้เราได้สะสมและพัฒนา และเรายังได้สัมผัสเนื้อเรื่องจาก Overlord ในมุมมองใหม่พร้อมเนื้อเรื่องเพิ่มเติม ที่เราสามารถกำหนดทิศทางในการต่อสู้ได้ และบอกเลยว่ากราฟิกของเขาสวยมากๆนะครับ เนี่ยนี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของเขานะ อ่า เราสามารถทำการเดินดูในส่วนของเนื้อเรื่อง แต่ของเขาจะไม่มีภาษาไทยนะครับ ตอนนี้เขาเปิดเป็นเซิร์ฟ ซี แล้ว เราสามารถเลือกที่จะตอบในส่วนของเนื้อเรื่องได้ และแน่นอนเสียงพากย์ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย อืม เราสามารถ <laughs> ไฮไลท์ไฮไลท์อย่างนี้เลยนะ ผูกระดับความสัมพันธ์ของตัวละคร เราสามารถทำการสำรวจโลก แต่ช่วงแรกเขาให้เราเดิน quest ไปก่อน ตามสถานที่ต่างๆ ให้รู้จักในเรื่องราวและเหล่าตัวละคร และก็ฉากในรูปแบบต่างๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นระบบ gameplay เขาก็จะให้เราจัดทีมวางกลยุทธ์ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีธาตุและความสามารถที่แตกต่างกัน สังเกตได้ที่สีก็ได้ครับ ถ้าสีที่ชนะทาง ความแรงที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ ก็จะเยอะมากขึ้น และให้เราสังเกตที่ monster ถ้าไหนลูกศรขึ้น เราจะสร้างความเสียหายได้แรงขึ้น ถ้าเป็นสีส้มกลมๆ อันนี้ก็คือธาตุเดียวกัน และถ้าเป็นสีแดงลูกศรลง อันนี้เราจะสร้างความเสียหายได้น้อยลง เราก็เลือกที่จะทำการโจมตี ด้วยความที่ว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับ และฉากการปล่อย skill แต่ละ cutscene บอกเลยว่าเท่มากๆนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองใช้ skill ของอันเบโดกันดูบ้างนะครับ แบบนี้เลย แต่ถ้าเราจะใช้ skill ของไออูกุนเราต้องเก็บเกรดก่อนนะครับ แล้วก็ทำงานใช้แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็โจมตีไป ปึ๊บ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  เรียบร้อย ออร่า ตัวละครน่ารักอยู่นะเนี่ย ตาสองสีด้วยนะครับ หลังจากที่เราสู้เสร็จเราก็จะได้รับพวก อี พี และก็ของรางวัล หลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องมาเขาก็จะปลดล็อกระบบมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้สำรวจโลกที่กว้างใหญ่มากขึ้น พร้อมเนื้อเรื่องสุดเข้มข้น นี่ทำการเปิดหีบเพื่อรับของ ตัวละครย่อส่วนตัวเล็กน่ารักเลย แล้วเมื่อเปิดระบบ summon แล้ว เขาก็จะให้เราสุ่มฟรีก่อนนะครับหนึ่งครั้งแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นฉากการสุ่มนะ บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับ ก็ทำการลูดดวงดาวปึ้ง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  ตัวละครสีม่วง โตเข้ามาฮะยูริอันนี้การันตีอยู่แล้วนะครับและจากนั้นให้เราเล่นมาจนถึงเลเวลแปดเขาถึงจะเปิดปลดล็อกระบบเพิ่มเติมก็ให้เรามารับของรางวัลจากตรงนี้นะครับนี่เลยก็จะเป็นตั๋วฟรีนะ New World Summon Ticket และในส่วนของการสุ่ม หนึ่งพัน ครั้งอันนี้เขาก็จะแจกตั๋วเช็คอินในทุกๆวันเพียงแค่เราล็อกอินครบ สามสิบ วันนะครับก็จะได้โดยรวม หนึ่งพัน ตั๋วจะเป็น Lucky Ticket ก็เอาไว้มาเปิดสุ่ม summon จากตรงนี้มีโอกาสที่เราจะได้รับเป็นตัวละครแต่โอกาสจะค่อนข้างน้อยหน่อยฉะนั้นดีกว่าไม่มีลุ้นต่อมานะครับในส่วนของตรงนี้เพียงแค่เราเติมเงินเท่าไหร่ก็ได้เราสามารถมารับของรางวัลเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ซอเทียในเรื่อง tier list ของตัวละครนี้ก็ถือได้ว่าค่อนข้างสูงอยู่ในระดับ tier A เพราะสามารถเล่นได้ค่อนข้างครอบคลุมแต่หลังๆก็จะมีตัวละครอื่นที่เก่งมากกว่าแต่การที่เราเติมแพ็กเกจนี้เราก็จะได้รับของรางวัลอื่นๆเพิ่มเติมถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะต่อมานะครับเราอย่าลืมมารับของตรง shop เป็นของ daily นั่นก็คือเพชรฟรีรายวันและเพชรฟรีรายสัปดาห์พร้อมตั๋วในการเปิดสุ่มจากนั้นเนี่ยให้เราเข้ามาที่เมลแล้วก็มารับของรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้าแต่ต่อให้เราไม่ลงทะเบียนล่วงหน้าเราก็จะได้รับกันทุกๆคนอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้เพียงแค่เราเล่นให้จนถึงเลเวลแปดเท่านั้นเราก็จะได้รับ Magic Crystal หรือก็คือเพชรนะครับสามร้อยแหวนในการเปิดสุ่ม summon สิบสอง และตั๋วในการเปิดสุ่มอีกแปดพร้อมกับฉายาแล้วก็กรอบโปรไฟล์กรอบอวตารอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถมากดรับได้เลยในกรณีที่มีโค้ดเราสามารถมากด Setting แล้วก็มาใส่โค้ดจากตรงนี้ได้ก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมไปต่อมาเนี่ยเราต้องทำการเปิดสุ่มเพื่อลุ้นหาตัวละครขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการตัวละครตัวไหนนะครับซึ่งตู้ของเขาเนี่ยก็จะมีตู้ rate up จำกัดเวลาอยู่แค่หกวันเท่านั้นกับตู้ สามสิบ ทีการันตีตัวละคร Mini World Summon แล้วก็ตู้ Abyss สำหรับตัวละครไหนอยู่ใน tier ระดับสูงบ้างด้วยความที่ว่าเขาจะมีหลากหลายตู้และตัวละครค่อนข้างเยอะเนี่ยครับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ โคตรเยอะเลยและโดยส่วนมากแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะเก่งๆทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้งานแบบไหนแต่โดยพื้นฐานพวกตัวละครระดับ เอส อาร์ ก็ยังสามารถเล่นได้หลายตัวนะครับโดยเฉพาะตัวแจกเริ่มต้นก็เก่งแล้วอย่างที่เห็นว่าเขาจะมีหลากหลายสายแต่ตัวละครที่ติด tier สูงๆ tier ดีๆก็จะมาแนะนำห้าตัวละครที่เห็นบ่อยๆในการจัดอันดับ tier ตัวแรกก็จะเป็นซอเทียร่าง Knight เขาก็จะเป็นสายปกป้อง arm break และก็แชร์ damage แบ่งปัน damage กับเพื่อนๆได้ซึ่งก็จะมีทั้ง skill โจมตีดูดเลือดเปิด buff แชร์ damage ใส่ debuff ลดเกราะแก่ศัตรูถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ได้ทั้ง พี วี พี พี วี อี เรียกได้ว่าครบครันจากที่ไปดูมาเนี่ยก็คือเขาให้ tier ระดับสูงถึง สอง เอส กันเลยทีเดียวนะครับตัวละครถัดมาตัวที่สองที่เห็นได้บ่อยนั่นก็คือลินเนอร์เขาเป็นนักบวชสีฟ้ารักษาโล่ และสามารถ boost ที เอ็ม ได้ จะมี speed ความเร็วเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆ อยู่ในระดับ S เลยทีเดียว และทำการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวใส่ debuff ลด Attack มี skill ที่เปิดโล่ และก็ฟื้นฟู เอช พี ได้ อันนี้เขาจะทำการเพิ่มค่า turn และเมื่อเราอัปเกรดดาวก็จะเพิ่มค่าอัตรา critical ไปด้วย ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่มีบทบาทค่อนข้างสุดๆทางนะครับ ถ้าหาตัวนี้ได้ก่อนก็สามารถเล่นได้ยาวๆเลยนะ ตัวละครถัดมานะครับ ตัวที่ สาม นั่นก็คือมา เขาจะเป็น mage เอ โอ อี debuff และก็สาย burst ซึ่งจะมีพลังโจมตีอยู่ในระดับ S เขาทำการใส่ debuff ลด อี อาร์ ของศัตรูได้ แต่นี้จะเป็นการโจมตีแบบเดียว ส่วนพวก passive เนี่ยยังสร้างความเสียหายแบบ เอ โอ อี debuff และรักษา เรียกได้ว่าครบครันและครอบคลุมนะครับ มีพวก skill ลด speed และ skill แบบ สาม turn จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบหมู่ ซึ่งเวลานั้นเอามาลด speed ได้ ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างมีบทบาทในการเล่น ยิ่งถ้าเราอัปเกรดดาวเต็มนะ ความสามารถนี้ค่อนข้างล้นเหลือ ถัดมาตัวละครที่ สี่ อันเบโด อันนี้เขาจะเป็น Knight ปกป้องโล่ แล้วก็ control ซึ่งจะมี เอช พี ในระดับ S ป้องกันอยู่ในระดับ S โคตรสูงเลยนะครับ และยังมีพวก skill ใส่ debuff ลด Attack ของศัตรู passive เปิดโล่ skill เปิดโล่ได้ และยังสร้างความเสียหาย stun ศัตรูได้ ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถเล่นได้ดีเลย และต่อมาตัวละครที่ ห้า นั่นก็คือ Platinum Armor อันนี้ก็จะเป็น Knight เช่นกันนะ สีเขียวนะครับ เป็นสายปกป้องโล่ และยังสามารถช็อตได้นะครับ ซึ่งก็จะมีพวก skill ใส่ไฟช็อต แต่โอกาสอาจจะไม่สูงมาก ส่วนมากแล้วพวกตัวละครแท้งตัวละคร sup อ่ะจะสามารถเล่นได้ยาวๆ เพราะพวกตัวละคร damage เราสามารถใช้ตัวละครอื่นๆเพิ่มเติม หรือรอพวกตัวละครในอนาคตได้นะครับ นี่ก็จะเป็น ห้า ตัวละครหลักๆ ส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยก็จะมีดีแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการตัวไหน อย่างเช่นตัวใหม่ อย่างยูริ อันนี้ก็โหดนะครับ เขาจะเป็น Warrior โจมตีเดี่ยว ก็เป็นหนึ่งตัวที่เอามาเล่นได้สำหรับตัวละครใหม่ หรืออย่างตัวนี้โคไซตัสเป็นสายป้องกัน counter buff เอส พี อยู่ในระดับ S มีหลาย skill ที่ค่อนข้างน่าสนใจ แต่บางตัวอาจจะใช้ได้แบบค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึง อาจจะเล่นได้แบบไม่ครอบคลุมทุกกิจกรรม ฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าถามว่าเราควรจะต้องเปิดตู้ไหนดี เอาจริงส่วนตัวนะครับ เชียร์ให้เปิดตู้ Abyss ตู้นี้เลย เพราะถ้าเราจะได้ตัวละครอย่างเดมิเอิร์ธมาก็ยังเล่นได้ เขาเป็น mage เอ โอ อี Burst แล้วก็ control นะครับ มีโจมตีที่แรงในระดับต้นๆเหมือนกันนะ สร้างความเสียหายได้ดีเลย เหมาะมากในการที่เราเอามาเล่นในช่วงแรก แต่ถ้าเป็นตู้ Exclusive อย่างเงี้ย จากที่ไปดู tier เขายังไม่ได้จัด tier เพราะว่าเป็นตัวละครใหม่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ส่วนตัวเชียร์ให้เปิดตู้นี้สำหรับตัวที่มี และเราก็ไปลุ้นเอาว่าเราจะได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เพิ่มเติมหรือเปล่า ในตัวละครที่มีอยู่ในตู้ ถ้าได้ ห้า ตัวละครที่แนะนำไปก็สามารถเล่นได้ยาวเลย เพราะว่าเป็นตัวละคร tier ระดับ เอส เอส ที่สูงที่สุดนะครับ แต่ส่วน สอง ตัวละครนี้เราสามารถเลือกได้นะอ่ะว่าเราจะเอาตัวไหนขึ้นตั้งตู้แบบนี้ แล้วก็ไปเปิดเอา งั้นเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูหน่อยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง จัดไปเลยครับผม เปิดตู้นี้ให้ได้ตัวที่เราอยากก่อน แล้วค่อยไปเปิดตู้มือใหม่ตู้การันตีก็ว่ากันไปนะครับ แต่ดูจากพลังแบบนี้แล้วก็น่าจะรู้เรื่องครับ <laughs> เรียกได้ว่า spoil มาก่อนเลยว่าจะได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ หรือเปล่า หรือว่าจะได้แค่ระดับ เอส อาร์ แต่เนี้ยก็คือได้ระดับ เอส อาร์ นะครับ เกลือนั่นเองนะครับผม อ่ะโอเค ก็เรียบร้อยนะครับ เกลือ ก็ต้องเปิดกันต่อในตัวเท่าที่มี เนี่ยพลังไม่ขึ้นเราสามารถกดข้ามได้เลยนะครับ ถ้าพลังเด้งขึ้นก็คือมีลุ้นตัวละครที่ค่อนข้างดีอยู่หรือเราเปิด summon ไปนิ่งเลยหรือ max เท่าที่มีได้อีกสามตัวเท่านั้น เปิดไป อือหืออ่า และนี่ อ่า แล้วก็เปิดไปอีกทีหนึ่ง <laughs> เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ อ่า แล้วก็เปิดตู้นี้ครับ ตัวละครระดับอ้ออ้าว ได้ตัวใหม่ แต่ก็ดูทรงน่าจะแค่นั้นนะฮะ เพราะพลังขึ้นน้อย ถ้าได้ระดับ เอส เอส อาร์ นี่ก็คือพลังมันจะมีความต่างได้ขึ้นเยอะ ก็สำหรับ part นี้มาแนะนำว่าเราควรจะต้องเปิดตู้ไหน หาตัวละครอะไร หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ารับชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ